สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่าน้องชม พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันอีกแล้วน้องชม คลิปนี้จะเป็นคลิปของหวยลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาหกเจ็ดน้องชม ในคลิปนี้จะมีสูตรแม่ริมโขง สูตรเซียนสมุทรสาครแล้วก็สูตรของเซียนวาปีปทุมน้องชม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ งวดที่ผ่านมาคืองวดวันศุกร์น้องชม สูตรลาวพัฒนาแล้วก็มัดรวมฮานอย แต่ก็รั่วยกช่องเลยน้องชม แตกเทิงเซียนสมุทรสาครแล้วก็สูตรแม่ริมโขงกะมาโตเน้นจังๆนะคะ งวดที่ผ่านมาจะไม่ให้เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนน้องชมงวดที่ผ่านมาเลขลาวพัฒนาเลขที่ออกคือ แปดห้าแปดกับสองแปดน้องชม เลขของแม่ริมโขงแตกเทิงบนแตกเทิงล่างเลยนะครับชม งวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะ ข้างบนแปดห้าห้าแปดเข้าโตเน้นเต็มๆนะคะ ข้างล่างสองแปดมาตรงๆน้องชม แตกปังๆเทิงบนเทิงล่างนะคะยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาอีหลีนะคะ เลขสามตัวก็เกือบสามตัวแตกน้ำชม คัดให้เจ็ดแปดห้านะคะ เลขออกแปดห้าแปดน้ำชม ปังรั่วเทิงลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะคะ ฮานอยงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แตกน้อยสามน้อยรวดน้องชม เข้าตัวเน้นรั่วๆคือกันนะคะสำหรับฮานอยแตกตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยน้ำชมเฉพาะกิจเลขที่ออกคือเจ็ดสามสามเจ็ดตัวนี้นะคะ เข้าตัวเน้นจังๆน้องชม พอมาหอดห้าน้อยปกตินะคะ เลขที่ออกคือสามเจ็ดหนึ่งกับแปดหกน้องชม แตกตัวเน้นเทิงบนเทิงล่างน้องชม ปังรั่วรับทรัพย์กันไปเต็มๆนะคุณผู้ชม ฮานอยกาชาดถ้าผู้ใดได้เล่นก็คงจะได้โชคได้มันคือกันนะคะสำหรับเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งน้องชมปังอีหลีนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขงของแพรพารวยน้ำชม แตกเทิงฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วนะคะ งวดนี้สูตรแม่ริมโขงคัดชุดเต็มออกมาให้พิจารณาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ชุดเต็มนะคะ จัดให้เลขวิ่งเลขแลนมีเก้ากับหก จัดชุดเต็มมีศูนย์เก้า หกเก้า เจ็ดเก้า สี่เก้า สี่หก สามหก เจ็ดหก หนึ่งหก ศูนย์หก สองเก้า สี่หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งน้องชมเน้นให้หาชุดหาหางเน้นๆคือเก่านะคะคือหกเก้า เจ็ดเก้า สี่หก สามหกแล้วก็ศูนย์หกน้องชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเลขสองตัวก็คัดให้เน้นๆคือเก่านะคะ เลขสามตัวจัดให้สามชุดสามหางคือเก่า คือหกเก้าหก หกเก้าเจ็ด เก้าศูนย์หกน้องชม มักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้ พิจารณาได้เลยท่านผู้ชมเป็นสูตรที่เดินดีหลายนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะมีสูตรของเซียนวาปีปทุม นะคะท่านผู้ชม สูตรของพ่อเฮางวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนานะคุณผู้ชม เป็นที่น่าเสียดายคักนะคะสำหรับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาของพ่อเฮานะคุณผู้ชม เฉียดเทิงบนเฉียดเทิงล่างนะคะพอเฮาจัดให้แปดสาม แปดสี่แปดหกนะคะเลขไปออก แปดห้ากับสองแปดท่านผู้ชม แปดห้าแปดกับสองแปดตัวนี้เฉียดเทิงบนเทิงล่างนะคะงวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคุณผู้ชมว่าฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนาของเฮาจะของพอเฮานะคะจะมาปังๆแตกปังๆอีกบ่ท่านผู้ชมสำหรับฮานอยกะบ่ผิดหวังคือเก่านะคะสำหรับเซียนวาปีปทุมเขา รัวๆคือเก่าท่านผู้ชม งวดนี้พอเฮาได้จัดตัวเลขออกมาให้พิจารณาแล้วค่ะท่านผู้ชม ในงวดนี้นะคะ สูตรเซียนวาปีปทุมคัดให้ แยกลาวเป็นลาวแล้วก็ น้อยเป็นน้อยท่านผู้ชม เลขของพ่อเฮางวดนี้นะคะที่จัดคัดออกมาให้ ลาวพัฒนาชุดเต็มมือนี้นะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแลนมีเก้ากับเจ็ด จัดชุดให้เก้าชุดเก้าหาง มีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองนะคะพอเฮาคัดให้สี่ชุดสี่หางคือเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เจ็ดสองนะคะนี่คือชุดเต็มลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อมักชอบสูตรพอเฮานะท่านผู้ชมแล้วก็ฮานอยพอเฮาก็จัดชุดเต็มให้ คือเก่าค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ ชุดเต็มพอเฮางวดนี้จัดให้ สิบสองชุดแล้วก็เน้นให้หกชุดหกหางคือเก่าน้ำชมเลขวิ่งเลขแลนมีสี่กับห้า จัดชุดมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า เจ็ดห้า เจ็ดหกแล้วก็สองเก้าเนาะค่ะ พอเฮาเน้นให้หกชุดหกหางคือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก แล้วก็สามหนึ่งน้ำชมเลขหลักร้อยพอเฮาจัดให้ สองตัวคือหกกับสี่นะคะผู้ใดมักเล่น เลขสามตัวกะพิจารณาเอาเนาะค่ะจับไปใส่กันได้เลยนะคะสำหรับสูตรเซียนวาปีปทุมงวด นี่เป็นงวดของวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ามีนาเนาะคุณผู้ชม มักชอบแคปหน้าจอไว้ถึงสองสูตรนะคะในคลิปนี้จะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนสมุทรสาครนะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังคือเก่านะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรเข้าโตเน้นจังๆเลยนะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของเซียนเฮาเนาะค่ะที่เซียนเน้นให้ เพิ่นว่าเลขพิเศษเนาะค่ะ ที่เพิ่นคัดให้ ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา ปังอีหลีนะคะสำหรับเซียนสมุทรสาคร เพิ่นจัดเลขพิเศษให้ ห้าแปดหนึ่งน้ำชมเลขไว้ออด ห้าแปดแปดห้าตัวนี้ผู้ใดได้ตัดเลนก็ยินดีนำนะคะสำหรับ เลขของเซียนสมุทรนะคะคุณผู้ชมงวดนี้ เลขเซียนสมุทรก็จะคัดให้เน้นๆน้อยๆแล้วก็ในคลิปนี้ มีเลขพิเศษให้พิจารณาอีกแล้วคุณผู้ชมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบอนะคะให้ซีเฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบก็จัดนะคะแนวทางก็คือแนวทางคุณผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็เปิดตัวด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิมนะคะเซียน งวดที่ผ่านมาเลขลาวพัฒนาของเซียนสมุทรออกตัวเน้นเลยนะคะเซียนเลขพิเศษเนาะ
ครับ ครับ
ที่เซียนจัดให้คือห้าแปดหนึ่งเกือบแตกทั้งบนทั้งล่างนะเซียนเนาะข้างล่างออกแปดสองงวดที่ผ่านมาถ้าใครได้ตัดเล่น
ครับ
ชุดเลขพิเศษของเซียนที่เซียนเน้น ย้ำด้วยนะเซียนเนาะ ว่าตัวนี้ชอบกว่าเพื่อนก็คงจะได้โชคได้หมานยินดีกับแฟนช่องเราด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับงวดนี้อ้าว สูตรเซียนสมุทรก็จะคัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะเซียน วันนี้จะเป็นคลิปของงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าค่ะเซียน
ครับ
อ้าววันนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะมาดึกนิดนึงวันนี้
ครับ ครับ
เลขวิ่งได้เป็นตัวไหนมั้งคะเซียนวันนี้เฮา
งวดนี้เลขวิ่งได้ มี แปดกับห้า
มีแปดกับ็
แล้วก
ห้า
สอง
ค่ะสามตัวนะเซียนเนาะ มีห้ามีแปดมีสองนะคะอ้าว
อ่า
ทีนี้ก็จับคู่ค่ะเซียน
อ่า สับกูก็มี แปดสอง
แปดสองค่ะ
แล้วก็ แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะเซียน
แล้วก็สามแปด
สามแปดค่ะ
แล้วก็มี ห้าสอง
ห้าสองค่ะเซียน
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
แล้วก็มีห้าสี่
ห้าสี่ค่ะเซียน โอเค
ครับ
หกชุดหกหางเหมือนเดิมนะคะเซียน แล้วก็
ครับ
เลขสามตัวค่ะ
เลขสามตัวมี เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดค่ะ
แล้วก็มี แปดเจ็ด ออกแปดห้าสอง
มี แปด ห้าสองค่ะเซียน
แล้วก็ สองห้าสี่
สอง ห้า สี่ค่ะ
ครับ
โอเคเซียนสมุทรจะ คัดให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบนะ สำหรับสูตรคำนวณเดี๋ยวทวนตัวเลขของเซียนไปพร้อมๆกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้เป็นช่องเราเหมือนเดิม งวดนี้เซียนวิ่งให้สามตัวมีห้ามีแปดมีสอง
ครับ
จับคู่หกชุดหกหางมีแปดสอง แปดเจ็ด สามแปด ห้าสอง ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะเลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางเหมือนเดิมคือเจ็ดหกเจ็ด แปดห้าสองแล้วก็สองห้าสี่ถูกต้องนะคะเซียน อ่า
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะเซียนในวันนี้
เน้น แปดเจ็ด
เน้นไปที่แปดเจ็ดค่ะ
แล้วก็ สามแปด
สามแปดค่ะเซียน
แล้วก็ห้าสอง
ห้าสองค่ะโอ้ สามชุดสามหางเหมือนเดิมนะเซียนอ้าวทีนี้เลขสามตัวเน้นตัวไหนคะ
ครับ สามตัวเน้น สองห้าสี่
สองห้าสี่ค่ะเซียน
แล้วก็แปดห้าสอง
แล้วก็แปดห้าสองค่ะ คัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมเซียนเลขวิ่งนี่มีตัวฟันไหมหรือชอบเท่ากัน
อ่าเลขแปด
ค่ะ เน้นไปที่แปดตัวเดียวนะเซียนเนาะ สายวิ่งสายรูดนะคะ
ครับ
พิจารณาเอา เป็นไงบ้างคะเซียน งวดนี้มีเลขพิเศษอีกไหมรายวันเรา
มี
ค่ะ โอ้
อ่าเก้าเจ็ดสาม
ค่ะ เลขพิเศษ งวดนี้เซียนสมุทรจัดให้ชุดเดียวหางเดียวคือเก้าเจ็ดสามอ่าเลขสองตัวก็
ครับ แปดเจ็ดสามสามเจ็ด
ค่ะ เน้นเน้นเลยนะเซียนเนาะ
ครับ
เน้นไปที่เจ็ดสามสามเจ็ดนะถ้าเกิด
ครับ
คนไหนชอบตัวข้างหน้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็พิจารณาเนาะเซียนเนาะ เพราะว่าเซียนก็คัดให้แค่ชุดเดียวหางเดียวเลขพิเศษเป็นที่น่าจับตานะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรแสดงว่าเซียนมั่นใจตัวนี้มากที่สุดเหมือนเดิมนะเซียนเนาะงวดนี้
ครับ ครับ
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มา ขอให้เลขเซียนสมุทรแตกปังๆเข้ารัวทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะเซียนท้ายสุดท้ายแล้วค่ะเซียนอวยพรให้แรงใจเป็นช่องเหมือนเดิมค่ะเซียนในวันนี้
ครับขอ เอฟ ซี ของช่องแพ้พารวยโชคโชคหมานมันเฮงๆปังๆนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงขอให้เลขแตกรัวเข้ารัวยกช่องค่ะขอบพระคุณแนวทางดีๆค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ